สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีเล่นเพลงสไบสองชายของ จิ๋วสกุลใจนะครับ แต่ว่าผมจะเล่น ในเวอร์ชั่นของ พี่วสันต์แล้วกันนะครับวสันต์17อันดับแรกนะครับให้ เราคาดคาโป้ไว้ที่ช่องที่2นะครับ แต่ว่ากีตาร์ตัวนี้ผม drop ไปเครื่องเสียงผมก็เลยต้องคาดไว้ที่ช่องที่3นะครับ วิธีเล่นนะครับ สายที่2ช่องที่1 Hammer on ต่อไป Hammer on ที่สายที่2สายที่3ช่องที่2ดีดที่สายที่2อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเป็น2ช่องที่3ก็จะได้ ตรง2ช่องที่3ให้ดีดสายที่4ด้วยนะครับ4เปล่า ต่อไปนะครับ สายที่1เปล่า สายที่2ช่องที่3 2ช่องที่1 2ช่องที่3 2ช่องที่3ให้เรา ดีดที่สายที่6ช่องที่3ด้วยนะครับ ต่อไป2ช่อง1แล้วก็ hammer on สายที่3ช่องที่2 3เปล่า จับคอร์ด C จับคอร์ด C แล้วนะครับ ดีดที่สายที่ 5 4 hammer on 3 1 2 5 ต่อไปนะครับ ติดเหมือนเดิม กับท่อนแรก พอมาถึงตรงนี้นะครับ 1 เปล่า 1 ช่อง 3 1 เปล่า แล้วก็จับ C ดีดเหมือนเดิม แต่แทนที่เราจะเล่น เป็นเบสนะครับ สายที่ 5 5 hammer on 3 1 2 ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น C 7 นะครับ แล้วดีดลง ท่อนแรกเราจะเล่น กลับมาเล่นเบสตรงนี้นะครับ แต่ว่าท่อนที่ 2 เราจะเล่น ต่อไปนะครับ Hammer on ไปที่สายที่ 4 นะครับ สายที่ 4 ช่องที่ สายที่ 4 ช่องที่ 2 Hammer on แล้วก็ดีดที่สายที่ 3 เปล่า จับ F major 7 ดีดที่สายที่ 4 และ 3 พร้อมกัน ยกนิ้วกลางออกนะครับ เป็นสายที่ 3 เปล่า กดสายที่ 3 ช่องที่ 2 เล่นที่สายที่ 2 2 เปล่า สายที่3นะครับ ช่องที่2 3เปล่า hammer on ที่สายที่4ช่องที่2แล้วก็ดีดที่สายที่6และ4 6และ3พร้อมกัน สายที่2เปล่า1ครั้ง ต่อไปดีดที่สายที่1 1ช่อง3 1ช่อง3จะดีดที่ อาจจะดีดสายที่5เปล่าด้วยนะครับ1ช่อง5กลับมาดีดที่สายที่1ช่องที่3เหมือนเดิม1เปล่า สายที่2ช่องที่3พร้อมกับสายที่4เปล่า2ช่อง1 3ช่อง2 1เปล่า2ช่อง3แล้วก็6ช่อง3พร้อมกัน2ช่อง1 2เปล่า2ช่อง3จับคอร์ด C ดีดที่สายที่5และ2เสริมนิดนึงนะครับ3ตรงนี้จะเป็น1ช่องที่3นะครับ2 3 5 โอเคนะครับ อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็ เป็นคลิปยาวๆเลยไม่ได้ตัดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการเล่นในท่อนร้องนะครับ คอร์ดแรก D minor เราจะเล่น 4 3 2 1 2 3 ต่อไป คอร์ด G เราจะเล่น 6 5 3 1 2 3 6 5 3 1 2 3 E minor ก็เล่น 6 5 3 1 2 3 6 5 3 1 2 3 A minor 5 4 3 1 2 3 5 4 3 1 2 3 F major 7 4 3 2 1 2 3 4 3 2 1 2 3 เหลือคอร์ดอะไรอีก คอร์ด C 5 4 3 1 2 3 5 4 3 1 2 3เดี๋ยวลองร้องไปดูนะครับ ดวงจิตดวงใจของนางมีชายอื่นใดหรือเปล่า ข้าปรารถนาไฟปองมาเคียงครองไว้ ตรงนี้เราจะเล่นเป็น C7 ลงไปนะครับ หากว่าฟ้าและดินไม่เป็นดังใจ คงเผลอละเมอไปไกลเป็นเพียงสิ่งใดที่ใกล้แม่นาง ปรารถนาจะเป็นดังผ้าพื้นสบายที่นางจะห่ม แนบกายสะพายเอาไว้ตรึงบ่า ดังปิ่นปักผมมาตรึงที่กลางเกศา ดังสร้อยเพชรนินจินดาที่นางไฟหามา ตรงนี้จะเป็น D7 นะครับ นางที่นางไฟหามาไว้ครอง ปรารถนาจะเป็นดังแป้งเนื้อละไมที่นางจะผลัด เอาไว้ให้แก้มของนางนวลผ่อง ดังกำไลที่ได้คู่แขนเคียงครอง ดังเตียงที่นางใช้นอนได้ส่งนางนอนในทุกทุกคืน
ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับ เพราะว่า อัดยาวๆเลยไม่ได้ตัดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ